บุคลิกลักษณะนิสัยภาษาญี่ปุ่น EP 2
1、気が強い。
ใจแข็ง มีวินัยไม่ยอมแพ้
2、3、気が弱い。
ขี้กลัว
3、誠実な。
ซื่อสัตย์จริงใจ
4、わがままな。
เอาแต่ใจตัวเอง
5、真面目な。
ขยันขันแข็ง เอางานเอาการ
6、不真面目な。
ไม่เอาจริงไม่เอาจัง เล่นเล่น
7、頑固な。
ดื้อ ดื้อดึง รั้น เด็กดื้อรั้น
8、活発な。
กระฉับกระเฉง กระปรี้กระเปร่า
9、素直な。
ว่านอนสอนง่าย
10、意地悪な。
ใจร้าย ชอบแกล้งคนอื่น
11、勝ち気な。勝ち、ん勝ち気な。
ชอบเอาชนะ
神経質な。あ、12。
ไม่ไกลอะไร 12 อะไร
12、神経質な。
คิดมาก เครียดง่าย เป็นคนคิดมากเครียดง่าย ลูกว่านั่นนี่
ルー
うん。
普通。
普通バガママ。
わがままはない。
เอาแต่ใจนั่นแหละลูก
普通。
普通。
気が弱い。
あ、気が弱いね。
じゃないの？
ลูกขี้กลัวนะ ใส่ฮิโตะเข้าไปก็กลายเป็นคนนะครับ คนนี่บุคลิกของคน บุคลิกของวิสกี้ว่า 気が弱い เป็นคนขี้กลัว
ポーは気が強い。
少ないよ。เพราะว่า優しいだから。
嘘つけ。変な人。トゥルル。